กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ทั้ง เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่สำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมขอบพระคุณครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆครับ เมนูหมูสามชั้นผัด กะหล่ำปีครับ มีหมูสามชั้นครับนี่เรามาซอยหมูสามชั้นกันเลยครับเพื่อน
Okay.
ๆหมูสามชั้นแล้วก็พริก กระเทียมครับพริก แดงจินดาโขลกกับกระเทียมแล้วก็มีกะหล่ำปีซอยครับผม เนี่ยเราซอยหมูกันก่อนครับ มีหมูสามชั้นครับหมูสามชั้น พริกแดงจินดากระเทียมครับแล้วก็กะหล่ำปลีต้นหอมครับ ตั้งกระทะตั้งไฟให้ร้อนครับเหยาะน้ำมันลงไปครับ ตามด้วยหมูสามชั้นครับลงไปเลยครับกระทะร้อนๆพริกแดงแล้วก็กระเทียมโขลกครับเอาโขลกเคล้าคั่วให้เข้ากันเลยครับ กลิ่นหอมชวนเลยครับเตะจมูกเลยครับ ตามไปด้วยน้ำปลาครับ เลย ปรุงรสด้วยรสดีครับ คั่วต่อไปครับ ลวนหมูให้สุกพอประมาณครับ ตามด้วยกะหล่ำครับกะหล่ำ ใส่ลงไปครับ ตามด้วยน้ำเปล่าสักหน่อยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เราจะนำฝามาปิดไว้ให้เขาเดือดสัก พักหนึ่งครับพักใหญ่ๆครับ ได้ที่แล้ว กระหล่ำสุกและหมูก็สุกและ ท่านจะกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บครับ เมนูง่ายๆบ้านๆครับ แล้วเวลาไปอีกมื้อนึงเลยพี่น้องเลย เตรียมจานมาครับใส่จานพร้อมที่จะกินเลยครับ หอมมากครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอให้ท่าน จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ฝากกดติดตามทางช่องเราด้วยนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านครับ